ค่ะพี่โอปอนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pota Channel เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่โอปอนะคะก็จะมาทำคลิป What in my phone ค่ะ ก็คือมีอะไรอยู่ในโทรศัพท์บ้างนั่นเอง นี่ก็จะเป็นโทรศัพท์นะคะ ก็พี่โอปอจะมาทำ What in my phone ใหม่อีกครั้งนะคะ ก็คือครั้งที่แล้วพี่โอปอก็ทำมาแล้วนะทุกคน What in my phone นะคะ ไปตามดูได้นะคะ ก็คือณตอนนั้นน่ะนานแล้วนะคะ ที่ทำ What in my phone แล้วก็ เหมือนจะแบบว่า ใช้โทรศัพท์รุ่นนั้นนะคะ แล้วพี่โอปอก็เปลี่ยนใหม่พี่โอปอเลยจะมาทำใหม่เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วคือช่วงนี้นะคะพี่โอปอไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าพี่โอปอติดนะคะ แบบติดเรียนออนไลน์ แล้วคือทุกคนพี่โอปอไปติดสอบใช่ไหมพี่โอปอไปสอบเข้าโรงเรียนใหม่นะคะ สอบเข้ามหนึ่งโรงเรียนใหม่นะคะ ก็พี่โอปอติดนะคะ ก็เลยต้องไปรายงานตัวมอบตัวอะไรต่างๆนะคะ
ถ้าก็แห่รับก็น่าจะไปแห่รับมาค่ายได้
มัน แบบมันแบบก็โรงเรียนก็ใกล้จะเปิดแล้วเหมือนกันเนาะ มันก็เลยหลายเรื่องนะคะ แล้วก็ติดเรียนออนไลน์ด้วยก็คือพี่พี่โอปอต้องเรียนออนไลน์นะคะ ของทางโรงเรียนเนาะ ก็เลยไม่มีเวลาว่างที่จะมาอ่านแบบนี้นะคะ คือเรียนทุกวันเลยทุกคนแบบ โอ้ปวดหัวอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วค่ะสิบหกนาที ก็คือพี่โอปอเพิ่งเลิกเรียนนะคะ ก็เลยจะมาอัดให้นะคะ แล้วก็ยังไม่รู้นะคะว่าคลิปนี้จะได้ลงวันที่เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าวันวันนี้ที่พี่โอปออัดนะคะ เป็นวันที่ยี่สิบสองนะ พี่โอปอไม่รู้ว่าพี่โอปอจะได้อัดแล้วลงตอนไหนตัดแล้วลงตอนไหนนะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็ต้องเรียนอีกเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไป
โตไปซะ
เข้าไปในโทรศัพท์กันเลย เดี๋ยวพี่โอปอจะอัดหน้าจอให้นะคะ โอเค เดี๋ยวอัดหน้าจอแล้วทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ แอปแรกนะคะที่จะมีก็จะเป็น Facebook ไลน์ YouTube ปฏิทิน สภาพอากาศ นาฬิกา การตั้งค่านะคะ แล้วก็มีร้านขายทีม มี Play Store นะคะ แล้วก็จะมีที่ Google นะคะ ก็จะมี Google นะคะ แล้วก็มีไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรแล้วอะที่มันจำไม่ได้แล้วนะคะ มัน เรียกอะไรแล้วอะ เออช่างมัน แล้วก็มี Gmail นะคะ มี Map นะคะ มี Drive นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ อืมแล้วก็มี YouTube Music นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกนาฬิกานะคะ บอกวันที่ แล้วก็บอกบอกผู้บอกพวกพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ ตอนนี้ก็องศานะคะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศานะคะ ก็ไม่ร้อนจัด แล้วก็ไม่เย็นจัดนะคะ ใช่ค่ะ พอปัดซ้ายค่ะ ปัดซ้ายใช่ไหมปัดซ้าย ก็จะเป็นพวกผู้ช่วยอัจฉริยะ แต่ว่าพี่ปอแบบ ไม่ค่อยได้ใช้นะคือใช้ไม่เป็นด้วยแหละพี่โอปอก็เลยไม่ใช้นะคะเลื่อนลงมานะคะเดี๋ยวเดี๋ยว เลื่อนลงมานะคะก็จะเป็นพวก Wi-Fi ก็มีแบบข้อมูลนะคะเหมือนเป็นเน็ตมือถือเนาะแล้วก็มีบลูทูธมีไฟฉายมีเครื่องคิดเลขมี ล้าง เนื้อที่เก็บข้อมูลนะคะมีถนอมสายตาตอนกลางคืนพี่ปอชอบใช้มากเพราะว่าจะไม่เจ็บตานะคะตอนที่เล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนเนาะก็มีโหมดอัตโนมัติสถานการณ์ตั้งค่าโหมดเครื่องบินห้ามรบกวนโหมดประหยัดพลังงานแล้วก็มี Google Assistant พี่ปอชอบคุยกับ Google Google Assistant มากเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะเป็นพวกการแจ้งเตือนอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราปัดเลยค่ะพอปัดนะคะหน้าต่อไปนะคะแอปก็จะมีประมาณนี้นะคะคือพี่ปอยังไม่ได้โหลดอะไรมากนะคะเพราะว่า โทรศัพท์พี่ปอเพิ่งซื้อมานะคะก็ไม่ได้เพิ่งไม่ได้โหลดอะไรมากมายนะคะแต่ที่มีติดเครื่องคือต้องมีทั้งสองแอปนี้เป็นแอปอะไรนั้นเดี๋ยวเรารอดูนะคะ ต่อไปนะคะไปที่เครื่องมือค่ะเครื่องมือก็จะมีผู้ติดต่อนะคะโปรแกรมบันทึกค่ะแล้วก็มีเข็มทิศนะคะ ก็มีเครื่องคิดเลขมีโคลนโทรศัพท์มีล็อกหน้าจอด้วยแตะเดียวนะคะมีวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะมีโน้ตของคลิปแล้วก็เอ่อซิมนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปค่ะแล้วก็เป็นพวกแกลเลอรี่นะคะที่เขียนว่ารูปก็จะเป็นโปรแกรมจัดการไฟล์นะคะก็จะเป็นไฟล์ของเกี่ยวกับโทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็จะมีไลน์ครูนะคะกับ message แจ้งขึ้นมานะคะเพราะว่าเราต้อง เหมือนครูจะคอยแจ้งข่าวสารอะไรต่างๆนะคะไปนะคะก็จะเป็นเพลงค่ะแล้วก็จะเป็นตัวจัดการโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวออกก่อนต่อไปนะคะก็จะเป็นวิดีโอค่ะแล้วก็จะมี ค่าลงมาเลยนะทุกคนแล้วก็จะมี Hot App นะคะ Hot App อะทุกคนคือตัวนี้ อ่ะเดี๋ยววงกลมให้ Hot App กับ Hot อะไรก็ไม่รู้อะทุกคนมันจะเป็นพวก เอ่อตรง ได้ได้ได้ ตรงไอเนี้ย Hot บาบาบานะคะ Hot G A M E S นะคะก็คือพี่ปอตกอังกฤษนะคะคือโง่มากๆเลยนะคะก็นั่นแหละจะเป็นพวกโหลดแอปอะไรอย่างนี้นะคะจากแอปนี้นะคะแล้วก็จะมี Lazada นะคะที่เป็นของตัวเครื่องพี่ปอชอบใช้มากกว่า Lazada จริงนะทุกคนเพราะว่า ของมันมันก็เหมือนเหมือนกันได้เลยแต่ว่าพี่ปอชอบใช้ตัวนี้มากกว่าก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ไปนะคะก็จะเป็น Agoda นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นอะไรเนาะแล้วก็จะมีแอปแต่งรูปค่ะแอปมือจูนนะคะ ก็จะเป็นเกมนะคะเกมแตงโม เกมแบบฟันผลไม้อ่ะเออใครเคยเล่นบ้างคอมเมนต์มา คือเมื่อก่อนพี่ปอมีไอเอ่อแท็บเล็ตใช่ไหมคือเมื่อก่อนพี่ปอชอบเล่นมากเกมนี้นะคะใน ในแท็บเล็ตเพราะว่าจอมันใหญ่อะทุกคนเออนะต่อไปนะคะก็จะเป็น message ค่ะแล้วก็จะเป็น TikTok นะคะมีไม้ท่องเกมนี้ชอบเล่นมากๆนะคะชอบเล่นมากกว่าไอ้นี่เกมฟันดาบนะคะแล้วก็จะมี Pinterest นะคะ คือแอปสามแอปนะคะที่พี่บอต้องมีในเครื่องนะคะตอนแรกบอกว่าสองใช่ไหมจะมีสามนะคะ แอปแรกคือแอปแต่งรูปพี่โอปอติดเหมยจูนมากเพราะชอบแต่งรูปด้วยแอปเหมยจูนทุกคนเพราะว่าพี่โอปอว่ามันเข้าใจง่ายด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปที่แต่งด้วยแอปเหมยจูนไว้ให้นะคะสองรูปตรงนี้นะ ไปนะคะแอปที่พี่โอปอต้องมีติดเครื่องนะคะที่สองนะคะก็คือแอป TikTok ค่ะก็คือนี่ก็จะเป็นหน้า TikTok ของพี่โอปอเองนะคะเราจะใส่ให้เออเออไปติดตามกันด้วยนะก็คือพี่โอปอเพิ่งสมัครใหม่นะคะมีคลิปหลายคลิปมากมากนะคะก็ใครอยากรู้นะคะก็ไปติดตามให้หน่อยนะ เด้อค่ะเนี่ย โอเค ต่อไปนะคะ แอปที่พี่ต้องที่พี่โอปอต้องมีติดเครื่องนะคะแอปที่สามก็คือแอป Pinterest ค่ะ พี่โอชอบแอป Pinterest ที่ว่าเราหาพวก wallpaper ไอเดียแต่งห้องไอเดียแต่งรูปได้นะคะก็คือ wallpaper พี่โอปอจะเป็นอะโวคาโดใช่ไหมพี่โอปอก็ดาวน์โหลดมาจากแอปนี้นะคะก็พิมพ์ว่า wallpaper นะคะ ก็หาได้นะคะจะมี wallpaper ต่างๆนะคะพี่โอปอก็ชอบเลือกตรงที่ว่าแบบ น่ารักอะพวกเป็นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยพี่โอปอชอบมากๆเลยนะคะ เราจะมีดูคือพี่โอปอดาวน์โหลด wallpaper อะไว้เยอะมากๆเลยนะคะเราก็ไปดูได้นะคะ เข้าง่ายแต่ออกยากเหมือนแอป TikTok จริงๆนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราออกแอปแล้วก็ เอ่อเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปนะคะหน้าต่อไปก็ไม่มีอะไรนะคะก็จะเป็นซิมเนาะ ก็อ่ะดูข้างล่างนะคะข้างล่างก็จะเป็นโทรศัพท์นะคะเป็นข้อความแล้วก็เป็นเบราว์เซอร์นะคะเป็นเพื่อบอชอบเข้าไปเล่นเบราว์เซอร์นะคะเหมือน ยังไงไม่รู้ชอบเอาไปอ่านข่าวชอบ ต่างๆนะคะชอบเข้าแอปเบราว์เซอร์มากๆแล้วก็ใช้เรียนออนไลน์ด้วยนะแอปเบราว์เซอร์ของโรงเรียนก็จะมีกล้องนะคะนี่นะทุกคนสำหรับ โทรศัพท์พี่ปอนะคะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ปอด้วยนะคะก็ขอโทษกันนะทุกคนที่พี่ปอไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะก็อย่าเพิ่ง unsub กันนะคะทุกคน วันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย